ดาเวนพอร์ตนะครับ กำลังเข้าประตูสอง รถจักร รอซ่อมบำรุงนะครับเข้ามาจอดไว้ที่มักกะสัน อันแรกนี่เป็นอันต้อมนะครับไม่ เป็นหมายเลขส่วนข้างหลังนี่ วันก่อนที่มาสามคันครับ สี่ห้าศูนย์สองเอ่อห้าสอง ห้าหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ครับเป็นรถจาก ซี เอส อาร์ เดินทางมาจากชุมทางศรีราชา วันก่อนก็มีห้าหนึ่งหนึ่งสามมาด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของรถ ซี เอส อาร์ นั้นเป็นรถ คิว เอส วาย ครับ รอซ่อมกันไปเรื่อยๆ จี เค สี่ศูนย์สี่สาม นะกำลังลากหนุมาน ห้าสองเจ็ด ซึ่งสตาร์ทเครื่องสนั่น เลือนลั่นไปกับโรงงานมักกะสันเลยนะครับ หนุมานนี่ไปอยู่ประตูสองมาพักหนึ่งนะครับไปลากรถคีฮะสี่ศูนย์ ส่วน Henschel สี่ เอ่อ Henschel เจ็ดเจ็ดนั้นเขา ถูกส่งไป โรงกลึงล้อนะครับเพื่อไปกลึงล้อแล้วตอนนี้กลับมาอยู่มักกะสันแล้วกำลังจะเดินทางไปประจำจุดของตัวเอง นั่นก็คือประตูสอง ของโรงงานมักกะสันครับเขาออกมาจากประตูหนึ่งแล้วนะ เตรียมตัวเดินทางมาที่นี่ เดินทางมาแล้วนะครับรถจาก Henschel HAS หมายเลขเจ็ดเจ็ด เขา มาอยู่เมืองไทยเพื่อการสับเปลี่ยนล้วนๆครับ วิ่งเร็วสุดประมาณห้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นะครับ หลังจากไปกลึงล้อที่ บางซื่อมาครับแล้วก็ซ่อมบำรุงที่มักกะสันนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งกลับประตูสองนะครับ
ส่วนข้างๆเสียงที่ยินดังๆคือเสียง รถจาก จี อี เค แล้วก็ ดาเวนพอร์ตหนุมานนะครับ
ครับ เสียงนิ่มมากนะ โคตรนิ่มเลย อ่า
ก็เข้าประตูสองนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดประตูสองแล้วก็เข้าไป ค่อยๆเลี้ยวเข้า ที่นี่โรงงานมักกะสัน จาก Henschel ห้าเจ็ดเจ็ดครับ สับเปลี่ยน นำรถคีห้าสี่ศูนย์ออกมานะฮะ ตอนนี้กำลังจะดันกลับไปแล้ว กำลังถอยเข้าไปในประตูสองนะครับ ส่วนข้างๆนี่ จี เค ครับ สี่ศูนย์สี่สาม สับเปลี่ยนข้างในโรงงานมักกะสันนะฮะ เสียงนี่ก็หึมมากเลย ถอยเข้าไปแล้วครับ กำลังสับเปลี่ยนเลยนะครับพ่วงกับ Henschel HAS เจ็ดเจ็ด ที่เพิ่งจะมาใหม่วันนี้นะครับ เดินทางมาถึงวันก่อน เดินทางเข้าสู่ประตูหนึ่งนะ แล้วก็สับเปลี่ยนกับรถ ดาเวนพอร์ต เดี๋ยวเข้ามาที่ประตูสองเสร็จก็ทำงานเลยครับ สับเปลี่ยนรถคีห้าเลย นำสับเปลี่ยนนะฮะจัดเตรียมพื้นที่ให้มันเรียบร้อยจะได้ขยับรถขยับลา จากถอยเข้าไปก็สับเปลี่ยนแล้วก็ดันออกมาใหม่ครับ แล้วก็ถอยกลับอีกทีหนึ่งดันไปแล้วก็ดันมาครับถอยไปแล้วก็ถอยมา
เนี่ย
เป็นการจัดระเบียบพื้นที่ภายในนะครับต้องสับรางตรงนั้นเอาไว้ตรงนี้เพื่อจะได้ ให้คันอื่นนั้นได้ใช้สอยพื้นที่มันจอดไว้เฉยๆมันก็จะใช้งานไม่ได้ครับ ถอยกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดำมาแล้วไหม มาแล้ว
ก็เคลื่อนออกมาอีกแล้วครับ นี่ก็ดูสับเปลี่ยนนะเพลินตานะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จะชอบดูนะครับว่ามันแหมเขาสับเปลี่ยนเขาดึงไปสับมา เข้ารางโน้นออกรางนี้ ด้านข้างนี่เป็นคัน สีแดงนะฮะ ไม่รู้ว่าทำสีเสร็จแล้วจะเป็นสีอะไรสีแดงตามเดิม หรือเอาสีฟ้าแบบดีเซลรางที่บ้านเราใช้อยู่ ถ้าเคารพต้นฉบับหน่อยนะต้นทางก็น่าจะดี คงแหวกแนวดีนะครับสีก็แปลกๆแหวกแนวแต่ว่าเห็นแล้วก็จำได้เลยว่าเป็นรถที่มาจากญี่ปุ่นนะเขาให้เรามา ถอยกลับเข้าอีกรอบหนึ่งครับบางคนมาดูว่าดูอะไรครับ โยกไปโยกมาย้อนไปย้อนมา ก็ดูแค่นี้แหละครับ ก็คาดการณ์ว่า ปลายปีนี้นะครับ หกคันน่าจะเสร็จออกมาจาก การให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าการรถไฟ ซึ่งการทดสอบวันก่อนก็เรียบร้อยดีครับวันที่หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนำออกมา ซึ่งก็หลอกล่อผู้คนไปได้เยอะพอสมควรนะครับบอกว่าจะออก เก้าโมงครึ่ง ก็ไม่ออกครับ สักพักหนึ่งมี ข่าวบอกว่างดแล้วครับมีคนส่งข่าวบอกงดอ้าวงดก็งดงดก็แยกย้ายครับ บ่ายสองนั้นจะมีการทดลอง Kiha หนึ่งแปดสามเป็นข่าวของวันนั้นอีกอ่า ผมก็กะว่าจะมาถ่ายหนึ่งแปดสามนะครับปรากฏว่าเป็นการนำรถ Kiha สี่สิบออกมาทดลอง ซึ่งมีคณะผู้ว่านะครับเดินทางร่วมทดสอบทดลองไปด้วย เดิมทีก็โน่นแล้วบางคนบอกว่าไปฉะเชิงเทรา แต่ว่าเห็นกำหนดการบอกว่าจะไปแค่หัวตะเข้สุดท้ายไปไม่ถึงหัวตะเข้นะครับไปได้แค่หัวหมาก ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับสำหรับผู้คนที่รอดักถ่ายเจ้า Kiha สี่สิบ โน่นนะบางคนไปรออยู่บ้านทับช้างรอหัวตะเข้ก็มีรอกลางทาง แต่รถนั้นไปถึงแค่หัวหมากจบเลยครับ แต่ขากลับนี่เซอร์ไพรส์กว่าครับวิ่งเข้าหัวลำโพง ใครที่อยู่หัวลำโพงไม่ได้ตั้งใจนี่ถ่ายกันได้มาเลยโอ้โหโชคดีจริงๆรถหลับสายตาไปแล้วนะครับเป็นเรื่องเล่าเรื่องสนุก วันวันหนึ่งไป แล้วก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับมาสับเปลี่ยน สำหรับรถจาก Henschel นะครับเป็นดีเซลไฮดรอลิก กำลังทำการสับเปลี่ยนรถ Kiha สี่ศูนย์ สี่แปด เป็นเซลไฮดรอลิก ตัวนี้นะครับรุ่น HAS มีทั้งหมดสิบคันนะตั้งแต่หมายเลขเจ็ดสิบจนถึงเจ็ดสิบเก้า เสียงนิ่มเลยนะครับหลังจากไปกลึงล้อมาที่บางซื่อ ก็ถอดสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับจะเอามากลับอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นขี้หะสี่แปดหมายเลขห้าสามเจ็ด สีครีมเขียวนะ ก็ถือว่าสภาพยังดีทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะปลดระวางนี่เองแล้วก็ส่งมาบ้านเรา ต่างกับขี้ฮะหนึ่งแปดสามนะฮะ ปลดระวางนานแล้วแล้วก็จอดรออีกนานเหมือนกัน ถอดหัวไปแล้วครับ หลังจาก ถอดหัวออกไปฮะนี่เหมือนรถออกมาวิ่งเลยนะฮะสามคัน สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว มีโลโก้ เขียนว่าอะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก ออกไปสเปียนนะครับวิ่งกลับทางไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันคู่พี่พี่เอาจังหวะมันมันจอดคู่กันเดี๋ยวแป๊บ ระวังนะระวังนะ คู่กับคู่กัน โอ้โหสวยงามนะ ไป เอาสมราชเข้านะ หน้าจอมัวไหมพี่
ก็เตรียมถอยมาทำสับเปลี่ยนกับอีกด้านหนึ่งนะครับ พ่วงเข้ากับคีฮะสี่แปด Henschel เจ็ดเจ็ดคันนี้นะครับมีแรงม้าถึงเจ็ดร้อยสิบสี่แรงม้า ที่ สองพันสองร้อย รอบ ระบบห้ามล้อเป็นแบบแอร์เบรกนะฮะความจุถังเชื้อเพลิง สองพัน ลิตร ความเร็วสูงสุด ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงผู้สร้างนั่น Henschel จากประเทศเยอรมนี ราคาตอนที่ซื้อมา สิบเจ็ดล้านหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท จุดศูนย์แปดสตางค์ ใช้งานตั้งแต่ปี สองห้า สองเก้านะครับ ส่วนคีห้านี้ก็ อายุก็น่าจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ กับตัว Henschel เออน่าจะแก่กว่านะ สำหรับคีห้าสี่ศูนย์
มัวอะไรหน้าจอ ไอ้น้ำ
อันนี้คีฮะสี่สิบซีรีส์ก็ น่าจะอายุมากกว่า Henschel นะครับดูแล้ว ผลิตตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อยู่ในญี่ปุ่นนะสี่สิบซีรีส์ น่าจะใช่ เข้าประจำการที่ญี่ปุ่นก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ แก่กว่าสปรินเตอร์อีกนะฮะ ผลิตมา แปดร้อยแปดสิบแปด คันคีฮะสี่สิบนี่ผลิตมา สามร้อยเก้าสิบสอง คันคีฮะสี่เจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบ คันคีฮะสี่แปด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คัน เข้าไปที่โรงงานมักกะสันแล้วนะครับ ความจุที่นั่งนี่ของคีหะสี่สิบ มี หกสิบหก ที่นั่งฮะคีหะสี่สิบเจ็ดก็เจ็ดสิบหกที่นั่งคีหะเจ็ดสี่ไอสี่แปดนี่ก็เจ็ดสิบสี่ที่นั่ง คีหะสี่สิบที่มีหกสิบหกที่นั่งเพราะว่ามีสองห้องขับนะครับห้องขับสองฝั่ง รถสตาร์ทอยู่นะครับเปิดไฟติดด้วย ไฟแดงติด
คันแดงออกมา ช่างเราเก่งแป๊บเดียวติดแล้ว เออ ไปพี่ไป เครื่องติดแล้ว
สารที่สองเจ็ดแปดนะครับเดินทางมาจากกบินทร์บุรี กำลังจะเข้าสถานีมักกะสัน ได้หัวรถจากอัลสตอมทำขบวนมา ตรงนี้มันยุบนะฮะเนี่ยเป็นฝนตกน้ำขังนะครับเวลารถผ่าน เป็นแอ่งเป็นโคลนเลยนะฮะแสดงว่าหินมัน น่าจะไม่เกาะกลุ่มกันแล้วน่าจะต้องอัดหินใหม่ มาแล้วครับ เดี๋ยวดูตอนรถวิ่งผ่านนะครับ มันจะยวบยวบหน่อย อาสามสี่หนึ่งศูนย์หก ก็มียุบ หน่อยหนึ่งนะฮะ ยุบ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 ไป เข้าจอดมักกะสันแล้วครับ